นี่ครับปลาช่อนนะครับ ตัวประมาณหนึ่งขีดกับถึงสองขีดนะ
Everybody
ไม่เกินสองขีดนะตัวนี้ นี่ครับจากกบยาง Leo Fishing Thailand นะครับสีชมพู หมายครับ ผมตีไปใต้ต้นกล้วยนะครับ ในคอมาครับช้าๆแล้วกัดเลย นี่ เต็มปากครับตัวนี้ ผมส่ง ส่งนิดนึงนะครับ ให้สายวิ่งนิดนึง แล้วก็วัดนะครับนี่ เต็มปากแต้มแรกมาแล้วครับ สุดยอด นี่ครับปลาช่อน จับผลงานนะครับ กบยาง Leo Fishing Thailand นะครับ สีเขียวไซส์ประมาณสี่สี่ขีดได้นะครับสามสี่ขีดได้นะครับอ้วนมาก นี่ครับ เดี๋ยวเทียบกับคันเบ็ดนะ นะครับ สามสี่ขีดได้นะ กระหมายครับ ตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้นะครับ มันเป็นเวิ้งครับ ที่เป็นติดกับสะพานนะครับตามร่อง น้ำนี่ครับปลาช่อนจะชอบมาดักปลานะครับ กินพวกกินลูกปลากินกบนะครับ นี่ก็ตีไปครับเขามา กัดเลยครับนี่ สุดยอด นี่ครับปลาช่อนจากผลงานกบยาง Leo Fishing Thailand ครับสีชมพูตัวเดิมนะครับนี่ แต้มที่สามครับ กัดนะครับมุมมุมนี้นะครับ เวิ้งข้างหน้า แต้มที่สามมาแล้ว เต็มปากครับตัวนี้ โตไม่สักขีดกว่าครับ เกือบสองขีดได้นะอ้วนนะครับ นี่ สุดยอด
Everybody dance.